ทดสอบไลฟ์สดนะครับ พร้อมกันสองช่องทางนะครับ จะมี YouTube กับ Facebook นะครับ อืมทำไมมันมัวมัวเนาะ มืดเลยแหละ ทำไมมันมืดไม่รู้นะ กด refresh ที่ไหน กด refresh ข้างบน เออ นั่นแหละ ด้านซ้ายด้วย Facebook ด้วย จะดูว่ามันขึ้นป่ะ มันขึ้นไลค์ไหม เออ มันขึ้นไลค์กดเข้าไปดูเลย เออ มัวไหม ไอ ไอ
เออ มันขึ้นไลค์กดเข้าไปดู มัวไหม ไอ ไอ
อ่า นั่นด้วย YouTube ด้วย
พร้อมกันสองช่องทาง
อ่า อันนี้นะครับ เรา
จะมี
ทดสอบไลฟ์นะครับ
อ่านั่นด้วยอ่านั่นด้วย
แต่เสียงมันมัวมัว ไอ้ภาพมันมัวมัวแน่
นี่นะครับนี่นะครับเราเราทดสอบไลฟ์สอบไลฟ์นะครับ
มีสามารถ
แต่เสียงมันมัวมันมัวมัว
เดี๋ยวรูปกล้องก่อน ไมค์ติดกล้องติดนะครับ แต่เสียง มันมัวมัวมึนๆนะครับ อ่าลองคอมเมนต์หน่อยสิครับ คุณแอดมินครับ รบกวนกดคอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์หน่อยครับ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า อ่า กดคอมเมนต์เลย แชทนะ ลอง Facebook ก่อนก็ได้ เลื่อนลงมามีไหม เออนะเอาพิมพ์เลย ทดสอบก็ได้ ดูมันจะขึ้นในนี้หรือเปล่า อ่าขึ้น อ่าลองพิมพ์ที่ Facebook บ้าง YouTube บ้าง ไม่ต้องพอส เลื่อนลงมาดู มีไหม อ่าพิมพ์ไป ทดสอบ เดี๋ยวต่อไปอาจจะไลฟ์สดพร้อมกันนะครับ แต่ว่ามันมันมัวจริงนะ มันมืดเลยอะ อ่าขึ้นนะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube โอเค งั้นก็แค่นี้ก่อนละกันนะ ออกแนวมืด <laughs>